วิธีการทำกระชังบก สำหรับเลี้ยงปลาหมอ การเตรียมบ่อ ใช้วัสดุรองพื้นก็มี ดินครับ แล้วก็ขี้วัวครับ เพื่อปรับสภาพน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำเน่าเสีย เพราะเราจะเลี้ยงแบบ ไม่ เปลี่ยนน้ำบ่อยครับ ล้อยางครับ เอาไว้สำหรับให้ ปลา หลบครับหลบแดด เวลาฤดูร้อนเนี่ยปลาจะร้อนเอาไว้เขาหลบแดดครับ ที่หลบแดดสำหรับปลามีสองชั้นครับมีผ้าสเลนข้างบนครับสเลนสีเขียว แล้วก็ล้อยาง เดี๋ยวเราก็มีครับมี แหนแดงครับ แต่เรายังไม่ลงบ่อครับเรายังเตรียมบ่ออยู่ ที่สำหรับระบายน้ำครับ น้ำกำลังเข้าครับ นานครับกว่าจะเต็ม บ่อขนาด2 คูณ 6ครับ เลี้ยงปลาได้ประมาณ 500ถึง700ตัวครับปลาหมอ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมบ่อครับ ยังไม่ได้ลงปลา ปลายังไม่ได้ซื้อครับ <laughs> เตรียมบ่อปรับสภาพน้ำก่อนครับ ผ้าใบนี่สูงประมาณ70เซนครับเราจะเติมน้ำประมาณ50เซนครับ เหลือไว้30เซน นานครับกว่าจะเต็ม